เด็กๆเหล่านี้เป็นนักเรียนจากหลายโรงเรียน ต่างชั้น ต่างวัย และหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์
เห็ดค่ะ
เห็ดค่ะ
ค่ะ
รสชาติมันจะออกคืนๆ
แต่จิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียว คือการหล่อหลอมดวงใจ ร่วมกันทำกิจกรรมอนุรักษ์ป่าชุมชน สืบทอดจากบรรพบุรุษที่ได้ต่อสู้ปกป้องผืนป่าจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ เมื่อหลายปีก่อนเอาไว้ได้ เมื่อชาวบ้านจากชุมชนบ้านพรเจริญ ตำบลวังตามัว อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม แบ่งพื้นที่ป่าส่วนหนึ่ง เพื่อทำเป็นป่าชุมชนประมาณ สองร้อย ไร่
เรากำลังทำหน้าที่ของลูกหลาน
ที่นี่
ในการตอบแทน
จึงถูกจัดให้เป็นพุทธอุทยานอันร่มรื่น
บุญคุณ
เด็กๆเหล่านี้จึงได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเยาวชนอุทิศตนเพื่อสิ่งแวดล้อมตำบลวังตามัว
กตัญญูกตเวทิตาเมื่อรู้จักบุญคุณของท่านแล้วยังไม่พอ มันต้องมีการตอบแทนของคนนั้นดูที่ความกตัญญูกตเวที
ดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้านศาสนาสังคมและสิ่งแวดล้อม
ที่เรากำลังทำกันอยู่ตรงนี้ก็คือกำลังตอบแทนบุญคุณ ของบรรพบุรุษ
และป่าก็คือเวทีสิ่งแวดล้อมที่เยาวชนเหล่านี้ชื่นชอบ กิจกรรมในป่าจึงเกิดขึ้นมากมาย พื้นที่สาธารณะแห่งนี้จึงทำให้เด็กๆมีโอกาสรวมตัวกันสร้างสรรค์กิจกรรม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เป็นแบบอย่างในการหาทางออกให้กับเยาวชนไทยที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วงในขณะนี้